นี่คือโอ่งใส่น้ำสิฮดญาคูโลเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ย มื้องานวันที่ที่หกเนาะ สิมีบุญรับพัดหรือว่ากองฮดญาคูโลบ้านโคกสะอาดตำบลนาตาลล่ะ แล้วก็น้ำสร้างเจ็ดเจ็ดสร้างไปน้ำสร้างศักดิ์สิทธิ์เนาะ เขาเจ้าสิหามามื้อนั้นเนาะ สะบันอ่างได้สิหา หาน้ำมาเอาง่ายๆตีข้องตีกองได้แห่เห็นได้ ไปเอาน้ำเจ็ดสร้างน้ำศักดิ์สิทธิ์นะมาใส่นี่ไปฮดญาคูโลนี่ มื้องานนั่นรับพัดหรือว่าแห่แห่พัดญาคูโลว่าง่ายนี่ล่ะโอ่งนี่แหละใส่น้ำนี่ใส่น้ำฮดเพิ่นเด้มองฮดเพิ่นมองนี่นะนี่บุญกองฮดญาคูโลล่ะนี่ญาคูโลบ้านโคกสะอาดตำบลนาตาลอำเภอเต่างอยเพิ่นอายุบ้านนั่นผู้ใดอยู่บ้านอ่างคำเพิ่นนะมาบวชอยู่นี่มองนี่นะมองสิฮดเพิ่นนะนี่มองสิฮดญาคูโลล่ะที่มีพญานาคงอหัวอยู่ไม้นี่ค่ำมื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำก็เลยมาเล่ามาเว้าเรื่องบุญกองฮดญาคูโลบ้านโคกสะอาดตำบลนาตาลพี่น้องมื้อนี้มื้อเริ่มงานหน่วยง่ายเริ่มงานประดับประดามื้อนี้เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเนาะหลายคนมาเฮ็ดสร้างลิงสร้างลายได้เขาเจ้ามาประดับประดาใส่ปูปลาเต่าว่าไงเลยนี่เขาเจ้าเฮ็ดลวดลายได้งามมีความสวยงามไว้ง่ายเฮ็ดแล้วเมื่อกี้ได้เจ้าแล้วแล้วมีผู้ลูกก็นั่งผู้ผู้ผู้ลูกน่ะนั่งอยู่นั่นนั่งผู้นี้ล่ะเพิ่นจะได้เขาจะได้ฮดเพิ่นได้เพิ่นบวชได้ห้าพรรษาพี่น้องห้าพรรษาบวชได้ห้าพรรษาอยู่ผู้ลูกลูกนายมีบ้านอ่างคำเพิ่นบวชได้ห้าพรรษามื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำก็เป็นว่าง่ายเอาเป็นยูทูบผู้นึงในหมู่บ้านได้ที่ตำบลว่าง่ายก็เลยผู้เจ้าเอามานู่มาเฮ็ดแล้วมาถ่ายคอนเทนต์ออกรายการคนว่าผู้ข้าก็เลยถ่ายออกคอนเทนต์เนาะในงานในบ้านผู้ข้าป๋าทองคำบ้านอยู่นี่เอาเมียอยู่นี่คนบ้านอ่างคนละผู้ข้าฮะมาเอาเมียอยู่นี่เป็นลูกนายเข้มหรือว่านางซ้อนอยู่ไหมมาเอาเมียอยู่บ้านโคกสะอาดตำบลนาตาลนี่นะมื้อนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาร่วมงานกับเจ้าเนาะประดับประดากับเจ้าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นั่นนี่ละในงานนี่นะโครงการในงานนี้ละเอาอันนั้นอันนี้กับเจ้าไหว้วานไปว่าง่ายมาจุดนี้ก็ได้ อันนี้ก็เขตบริเวณข้างในนี่ ในวัดเพิ่นได้นี่วัดอันหม่องหญาครูโลเพิ่นมาอยู่เลยนี่วัดวาอารามเพิ่นเลยนี่ อันผู้เจ้าวัดวัดในแม่นหญาครูเล่ พระอาจารย์เล่ได้ คนบ้านถึงคำขาได้ เพิ่นเอาคนบ้านคำขาได้เป็นเจ้าอาวาสอยู่นี่นะ นี่แหละในงานในวัดนี่ในศาลา บ้านโคกสะอาดเป็นแบบนี้แหละนี่ศาลาเพิ่นก็ได้ เดี๋ยวเข้าไปข้างในก็มีดอกไม้ได้งาม ดอกไม้อย่างคุณรู้จะพูดมาอะไรดอกไม้พวก ดอกไม้อัน พลาสติกว่าสวยแต่ลูกจูบไม่หอมพี่น้องนั่นแหละ ฉายาเขาอื่นนะ ดอกไม้พลาสติกงามนะคุณรู้เพิ่น เอามาเนาะเตรียมการในงานเพิ่นไว้ง่าย ผู้ข้าป๋าทองคำก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายคอนเทนต์ ออกรายการผู้ข้าเนี่ยนี่ ในบ้านตัวเองเนาะ เอาเรื่องเล่าเรื่องเงินนี่แหล้ว ผู้ข้าบ่เห็นเนาะบุญกองฮดนี่ ฮดนะคู่นี่เขาว่าฮดรอบแรกเขาซิกมาก็ประจานเขา ซิกไปเขาเอื้นจานนี่แหล้ว คำบ่ได้ฮดเขาทิศ บวชแล้วซิกเขามาทิศเขานั้นได้ วันนี้ผู้ข้าได้มีโอกาสมาเว้า ให้ฟังว่า มื้อนั้นแห่ไปเอาน้ำเจ็ดสร้างพี่น้อง น้ำศักดิ์สิทธิ์เจ็ดสร้างได้มาใส่นี่มาใส่โอ่งนี่ จะมาฮดอยู่คุลูนี่ คอยได้ว่าบุญกองฮดบุญกองฮดนี่แหละตำนานพี่น้อง